เอาละครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Dead by daylight นะครับ วันนี้เนี่ย มันมี perk หนึ่งที่ เขาให้กันว่าเป็น perk ที่กากมาก เราไม่ควรเอาไปเลยถ้าเราแบบว่าไม่อยากจะเป็นตัวถ่วงทีมนะครับ นั่นก็คือ perk นี้ ดูแลตัวเองนะครับ ความสามารถของมันก็คือปลดล็อกความสามารถดูแลตัวเอง ซึ่งทำให้คุณรักษาตัวเองได้ โดยไม่ต้องใช้กล่องพยาบาลด้วยความเร็ว สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่ของความเร็วในการรักษาตามปกตินะครับ ก็คือถ้าเรารักษาด้วยความเร็ว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไอเนี้ย มันจะถูกหั่นลงมาเหลือ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากความเร็วการรักษาปกติ นะครับ เราจะมาใช้ perk นี้กันนะครับ แต่ผมก็ ผมรู้สึกว่า perk เนี้ยถ้าเอาไปเดี่ยวๆ มันใช้เวลาเยอะมากนะทุกคนในการกว่าจะ heal ตัวเองเสร็จ ผมก็เลยจะเอานี่ perk perk อะไร perk อีก perk หนึ่งนะครับ ที่เป็น perk ของ Claudette เหมือนกัน ทั้งสอง perk นี้เป็น perk ของ Claudette Morel นะครับ perk นี้มีชื่อว่าความรู้พฤกษศาสตร์นะครับ มันจะทำให้ความเร็วในการรักษาของเราเพิ่มขึ้นเพียง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทำให้สองอันนี้บวกกันแล้วเนี่ย ความเร็วมันก็แบบก็ก็ก็พอได้ แต่ว่ามันจะค่อนข้างกินช่องนะ ทุกคนก็จะเห็นว่าเราเอาไปสอง perk เนี่ยมันจะกินไปแบบสองช่องเลย เราก็จะใส่ perk ได้น้อยลงนะครับ มี perk ให้เราเลือกใช้เนี่ยน้อยลงไปอีกนะครับ แต่ว่าด้วยความที่เราแบบ อยากเล่นไง เราอยากเป็นคนที่แบบรักษาตัวเองอะ่ะ บางคนก็จะบอกว่ามันมี perk อื่นๆอีกนะที่รักษาตัวเองได้อะไรเงี้ย แต่แบบ ผมอยากจะมาเล่น perk ที่กากที่สุดอย่าง perk นี้ครับ เออ มาดูกันดีกว่า เดี๋ยวเราขอหาตัวละครที่เราจะเอาไปก่อนดีกว่า ผมว่า ผม ผมไม่อยากโดนไล่ไง ผมอยากแบบว่าไปปั่นเครื่อง แล้วก็แอบ พอเราเอา perk นี้ไปเนี่ย เราจะไปวิ่งให้ killer ไล่ไม่ได้นะครับ เพราะว่า เราไม่มี perk ในการจุกเลย นะครับ โอเค มาดูเซต perk กันดีกว่า นี่ เป็นไง แต่งตัวมาไม่เหมาะกับการไล่เลยใช่ไหมทุกคน ไล่เสือดาว ไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่เนาะ ว่าไหม <laughs> โอเค เรามาดูกันว่าเราจะเอา perk อะไรไปคู่กับอีกสอง perk ที่เราเลือกไปก่อนหน้านี้ดี นะครับ เอา perk ที่น่าจะทำให้เราใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้นแล้วกันทุกคน เผื่อโดนไล่ นี่ มองไม้นะครับ ประตูแห่งโอกาสก็คือมันจะสามารถทำให้เรามองเห็นออร่าของแท่นไม้ แล้วก็กำแพงที่เราสามารถกระโดดได้นะทุกคน ส่วน perk ที่สองเหรอ ผมกำลังคิดอยู่ว่าในเมื่อเราจะไม่ค่อยไปแบบ ไปจูกับ killer ใช่ไหม เราเอาแบบไปปั่นไหม ถ้าเราจะไปปั่นเนี่ย ผมก็จะต้องเอากล่องไป ซึ่งเซตกล่องที่ผมจะใช้ก็จะเป็นกล่องนี้ คู่กับ add-on ความเร็วแล้วก็เพิ่มชาร์จนะทุกคน แล้วเราก็จะเอาไปคู่กับ perk ที่มีชื่อว่าทนไม้ทนมือครับ มันจะทำให้เราสามารถรีของได้ก็คือถ้ากล่องหมดเราสามารถรีมันกลับมาใช้ได้อีกรอบ โอเค ส่วนอีกสอง perk นะครับ ก็เป็น perk ที่เราเลือกไว้ก็คือ ดูแลตัวเองนะครับ อยู่ไหนอะดูแลตัวเอง นี่ perk ดูแลตัวเองนะครับ แล้วก็ความรู้พฤกษศาสตร์ โอเค ประมาณนี้ ส่วนเครื่องเซ่นเอาอะไรไปก็ได้ เราเอาเพิ่มแต้ม เอาเค้กไปก็ได้นะทุกคน ถ้าใครมีเค้ก นี่ นี่นะครับเซต perk ที่ผมจะเล่นรอบนี้ก็จะประมาณนี้ โอเค ไปดูกันว่าถ้าเราเล่น perk นี้จะเป็นยังไง ไปครับ ที่อยู่อาศัยของครอบครัวที่ดินของตระกูลยามาโอกะเอ้ย แบบนี้ไม่แย่เลย แป๊บนึงนะทุกคน นี่เป็นนี่เป็นตาแรกของวันเพราะฉะนั้นผม ผมยังไม่ชิน ผมขอแบบปกติในบ้านมันจะมีเครื่องปะนี่นี่ไงนี่ไง เจอแล้วแต่แต่ตัวอะไรอ่ะ ก็จับเลยแล้วกันไปเพื่อน ก็จับเลย เราจะเน้นวิ่ง เฮ้ยไม่เอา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 โอเคโอเคเออแล้วทำไมเป็นเราล่ะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะโอ้ตกใจเพื่อนเสียงวิ่งในดังมาก โอเค ไม่น่าไม่น่ามาแล้วมะ เขาน่าจะไม่ยึดติดกับเครื่องนี้หรอกเนาะ โอเคไล่เพื่อนครับไล่เพื่อนไล่เพื่อนจังหวะนี้เราต้องรีบเข้าเครื่อง ไป เริ่มเลย ผมยังพูดไม่จบเลยเมื่อกี้ผมจะบอกว่าสำหรับเซต perk นี้เราต้องเน้นในการช่วยเพื่อนนะครับเน้นวิ่งช่วยวิ่ง heal อะไรอย่างเงี้ย มันจะทำให้เราใช้ perk นี้ได้คุ้มมากขึ้น อุ้ยแต่เพื่อนล้มละเราต้องไปช่วยอะนะเราต้องไปช่วยไป heal โดยที่ห้ามให้เจอตัวเพราะถ้าไม่งั้นเฮ้ยสวย เพื่อนทำลายโทเทมไฟทุกคน เสาขาวไหมเนี่ยอย่านะโอเคไม่ใช่ไม่ใช่เห็นแบกนานนึกว่าเดินไปหาเสาขาวหรือเปล่า โอเคเราต้องห้ามให้ killer เจอ เพราะฉะนั้น ไม่น่าเอ้ยเจอ โอ้โหเพื่อนดึงไวแล้วเพื่อนดึงเร็ว ตรงนี้มีเครื่องตรงนี้มีเครื่อง ผมจับเลยแล้วกันผมไม่สนใจโซนอะไรทั้งนั้น แล้วเพื่อนล้มแล้วผมขอไปฮิวเพื่อนอีกคนก่อนนะครับให้เพื่อนคนนี้เขาปั่นไป เอ้าล้มสอง แย่แล้วทุกคนแบบนี้เราต้องช่วยหนึ่งคนเราต้องช่วยหนึ่งคนจังหวะนี้ต้องช่วยหนึ่งคน ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้โดนแขวนสองแย่โดนแขวนสองแย่ มีบาร์บีคิวไหมเนี่ย โอเคยกอีกคนแล้ว ผมจะอ้อมผมจะอ้อมไป เอ๊ะ หลุดเหรออ๋อแทงหลังเพื่อนที่คนมีแทงหลังโอเคเราดึงเลย นี่ไงผมก็ดึงซะเลยฮิวได้เพื่อนเรามีฮิวเร็วเรามีฮิวไวแบบมากๆเรามีฮิวไวแบบสุดๆอืมไปอืม อุ๊ยมาเพื่อนมันมาเพื่อน มันมา เฮ้ยแล้วทำไมเป็นเราล่ะก็ข้ามจริงไงผมข้ามจริงผมข้ามจริงแล้วผมไปไม้หน้าผมไปไม้หน้าไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่จุกไม่จุกไม่จุกอ่ะหลงเลยทีนี้ ไม่จุกไม่จุกไม่จุก โอเคเพื่อนกำลังฮิวตัวเองอยู่เราต้องเข้าเครื่องใหม่ทุกคนจังหวะนี้ ไปช่วยเพื่อนปั่นเครื่องนู้นดีกว่า โอ้โห น่ากลัวมาก เอาเพื่อนที่กำลังฮิวถูกตีล้ม ผมขอเครื่องนี้เสร็จก่อนแล้วกันนะผมรู้สึกว่าโดนแขวนสองรอบแล้วเครื่องนี้ช้าเกินไปแล้ว จริงๆเราต้องเข้าตู้เพื่อเอากล่องมาปั่นนะทุกคน แต่ว่า ตอนนี้เกมมันแบบว่า เอียงไปทาง killer ค่อนข้างเยอะเรา ทำนู่นทำนี่ลำบาก โอเค เราเข้าเลย เราขอฮิวก่อน เราขอรีของก่อนไม่ใช่ฮิว ไม่นะเพื่อนโดนเจอต้องช่วยแล้วเพื่อนอีกคนต้องช่วยแล้วจังหวะนี้ ต้องช่วยแล้ว เหลือสองเครื่องทุกคน ต้องช่วยต้องช่วย ต้องดึง ถ้าเพื่อนไม่ดึงเราดึงเองก็ได้ เราต้องเน้นวิ่งช่วยอยู่แล้ว เขาเล่นกันตรงไหนอะ เฮ้ยดึงแล้วดึงแล้วดึงแล้วเพื่อนดึงแล้วไปฮิวก่อนไหม อ๋อล้มตรงนู้น ไหนอะเพื่อนอ๋ออยู่นี่ ฮิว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 เรามีฮิวเร็วเรามีฮิวเร็ว ไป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  อืม แต่เพื่อนคนนี้โดนซ้ำก็ตายแล้วอ่ะเพื่อนต้องไปแอบแล้วนะอันเนี้ย ผมว่าเครื่องนี้ไม่ค่อยโอเคเดี๋ยว killer จะมาเครื่องนี้ชัวร์ จริงๆให้เขาให้เขาไล่เราสักแป๊บก็ได้นะทุกคน ให้เราโดนแขวนสักรอบอะไรเงี้ย เพราะว่าถ้าแบบนี้มัน โอเคอยู่ข้างหลังเรา เพราะว่าถ้าแบบเนี้ยเราแบบ
ใจ ตัวเอง
โอ้โหโดนหลอกไฟตายห่าแล้ว เอ้ยตัดไปก่อนเลย ตัดไปก่อนเลย ยา ยา อุ้ยแล้วทำไมฉันเล่นรอบนี้ฉันลืมไปว่าฉันไม่ได้เอา perk ประจำตัวฉันมา เฮ้อ เอออะไรกันครับเนี่ย โอ้โห ใจเย็นใจเย็นหนุ่มเฮ้อ โอเคได้อยู่เพื่อนเข้าเครื่องแล้วก็กำลังฮิวกันโอเคเพื่อนแต่มันแต่มันกลับไปแล้วมันกลับไปแล้ว เราควรจุกได้นานกว่านี้เมื่อกี้ ผมลืมเลยปกติผมจะเอา Balance Landing มาครับเป็น perk ที่ผมชอบใช้แต่ว่า ลืมเลยว่าวันนี้มาทำคอนเทนต์ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอเคโอเค ไม่เอาแล้วนะโอเคเอาละทุกคนเราจะได้ใช้ perk เราละ เราจะได้ใช้ perk ของเราแล้ว นี่เลยผมยืนหน้าต่าง ไป ในระหว่างที่เพื่อนปั่นอยู่แล้วคนโดนไล่ ฮีนฮีน เออ ฮีนก่อนฮีนก่อน เออ อุ้ยแล้วอีกเครื่องไม่เสร็จอุ้ย แย่แล้วสามคูณสามเครื่องแย่แล้ว เอาไงดีเอาไงดี เราจะเอายังไงกันต่อดีมันไม่น่าเสร็จนะทุกคนผมมีกล่องก็จริงแต่ว่าแบบ มันต้องปั่นคู่เพื่อนอะไม่งั้นมันมันไม่เสร็จแน่เลยอะเครื่องอะ ผมขอดูก่อนนะเพื่อนอุ้ย อุ้ยมันจะเจอของดี แกะก่อน อุ้ยทำไมแกะนานจังเลยอะ ผมว่าตัวนี้เป็นเซตท้ายเกมแน่เลย อู้แล้วซ้ำคนเดิม เพื่อนปั่นจะเสร็จอีกเครื่องแล้วนะโอเค เฮ้ยแต่ตรงนี้ไม่มีอะไรให้เล่นเลยอะทุกคน ไม่ค่อยดีไม่ค่อยดี เพื่อนปั่นตรงไหนโอเค อุ้ยเจอเจอ เขาจะบีบเราอะ โอเคไม่บีบแล้วมันไม่บีบแล้ว เฮ้ยพับจริงอะ หมาหมา อุพับ มาเด้ เออบอกเลยไม้เลยเยอะ กูใช้หมดอะ ไปไหน ไปไหนพี่ พี่ไปไหน โซนเครื่องเหรอ โอ้ไปไล่เพื่อน แย่แล้วมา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 เอส เราต้องรีบปั่นแล้วเพื่อน เราต้องรีบปั่นแล้วเราต้องรีบปั่นอีกสองเครื่องเอง หวังว่าเพื่อนจะจุกได้เอ้ยแต่เพื่อนได้อีกเฟสเพื่อนได้อีกเฟสอยู่ โอ้โหแล้วเราปั่นคนเดียวมันจะเสร็จให้ไหมเนี่ย เราต้องแข็งเลยอ่ะ มีไม้หนึ่งสองสามเนี่ยทุกคนถ้าเรา perk มองไม้มาคู่กับ perk อื่นๆที่เราเอามาเราก็จะสามารถแบบดูได้ว่าเราจะเล่นตรงไหนได้บ้าง เอาไว้เอาตัวรอดแล้วกันทุกคนเพราะว่ามันเอาไปใช้จู๊แบบจริงๆมันก็แบบ อยู่กับ skill การจู๊เราอยู่ดีอันนี้ก็แค่ทำให้เราแบบเห็นว่าเราจะทำอะไรยังไงได้บ้างโอเค โอเคแย่แล้วแบบนี้แย่ เฮ้ยแล้วทำไมเพื่อนไปโดนเจอง่ายแบบนั้นอ่ะโอ้แล้วลงไปช่วยเพื่อนเพื่อนทำอะไร เพื่อนโอ้โห แล้วเพื่อน ไปแลกชีวิตเพื่อ <laughs> คือยังไงเขาคิดว่าเราจะไม่ไปช่วยเพื่อนเหรอ เขาคิดว่าเราจะนั่งปั่นอยู่เงี้ยเหรอ โอ้โหแย่แล้ว แย่แล้วแล้วคนโดนไล่ผมจะรอดได้ยังไง โอ้โห ไม่เห็นหนทางรอด ไม่เพื่อนทำไมทำอย่างนั้นกัน โอ้โหเราอุตส่าห์ perk ดีมาเราฮิวทุกคนได้ไวโคตร เข้าก่อน ฟึบ หาไม่เจอหรอกรอยหายหมดแล้วรอยทงรอยเท้าไม่มี อ่ะเรียบร้อย <laughs> ไม่ไปแล้วไปแล้วไป ปล่อย ปล่อยกูไป เฮ้ยเฮือ ลาก่อนทุกคน โอ้โห เราต้องมาเจออะไรเนี่ยเฮือ โอ้โหเป็นเซตโทเทมแต่ไม่มีไม่มีโนวันแบบที่เราคิดไว้ โอ้โห คุณพี่ โอเคครับทุกคนสรุปแล้ว เมื่อกี้เราก็ได้ใช้อยู่เราก็ได้ใช้ perk heal เพื่อนได้ใช้ perk heal ตัวเองอยู่ แต่ว่า ก็นั่นแหละ <laughs> สุดท้ายก็ขึ้นอยู่กับ เพื่อนร่วมทีมอยู่ดีทุกคน ไว้เจอกันครับบ๊ายบาย